หิวข้าวบ่ได้หิวข้าวหรอกเบิ่งหมอลำหลาย มื้อนี้สิมาโซเรื่องการเดินทางไปเบิ่งหมอลำไปจังไดแน่ เจตอตอคือมีแห้งไผขับรถขับล่าตำป่าแบบตะมอตะแมไม่เผ็ดมากวันนี้เผ็ดท้องแน่น อ่ะ อันนี้จะเป็นตำป่าเนาะตำป่าแซลมอนดีกว่าช่วงนี้แซลมอนแพงด้วย มะเขือเทศค่ะ แซลมอน ดูไม่ต้องน้ำลายแตก ตากล้อง เทศ อืม พร้อมเสิร์ฟค่ะ กินแบบบ้านๆนะวันนี้ไม่ต้องจัดอะไรเยอะแยะหรอก เอฟ ซี อยากดูความเป็นธรรมชาติวันนี้ บาย สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกันอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะกับเจต๊อกแต๊กแรดแซ่บนัวบันเทิงศิลป์พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็คือตามเคยเลยพี่น้องค่ะ หิวข้าวบ่ได้หิวข้าวหรอกเบิ่งหมอลำหลาย มื้อนี้สิมาโซเรื่องการเดินทางไปเบิ่งหมอลำไปจังไดแน่เจตอตอคือมีแห้งไผขับรถขับล่า เจตอมีแฟนแล้วจริงหรือไม่ประเด็นมื้อนี้เด้อพี่น้องค่ะ ไผอยากคุยก็คือว่าต้องพลาดนะคะ ขอคำถามเลยนะคะทีมงาน มื้อนี้ตำปลาพี่น้องค่ะตำปลาแซลมอนอยากแห้ง ตำปลาแซลมอน กับการจัดจานของหญิงแอม ผู้ประเสริฐเลิศเลอ อืม ว่าฝ่าวเดี๋ยวมันหิว เรื่อยๆ ประเด็นแรกช่วงนี้เบื้องหมอลำคณะใด ทุกคณะที่มีโอกาส แต่ว่า หนึ่งเดือนเต็มตามเสียงอีสาน หลายกว่าหมู่ แล้วก็ ระเบียบประถม สาวน้อย เฮ้ยลำเพลินขวัญใจแฟนๆ แต่ละคณะ มีจุดเด่นจุดยังต่างกัน แต่ว่า มันต้องมันก็ต้องมีขนาดในใจเนาะ ขนาดในใจบอบอก ไปเนี่ย การเดินทางไปจังไหน ขับรถ ใครขับ ตอนนี้หลักๆก็แม่ปิยนันท์แม่ปิยนันท์เป็นกระเทย นับถือแก เป็นคุณแม่ เราไม่กินจานไม่สูบ ถ้าแกไม่อยู่ล่ะ ก็มีมีผู้ชายขับรถให้ ก็ตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่นะคะ แต่ว่า โอ้ยพี่น้องขาแซ่บอยู่ดิ บุ๋มเคยกินไหมตำป่า อร่อยอ่ะ อืม ตำป่าแซลมอน ไผเข้ามาเบิ่งแล้วกับ ต้องกดไลค์กดแชร์เมนเด้อพี่น้องเด้อ อืม รับบทกลางกล้อง พี่น้องขา มันก็ได้อยู่ อืม อร่อยบูม ไปเป็นปฐมมาก ปฐมบันเทิงศิลป์ป๊าดคือเลิศแท้ ปฐมนี่ มาตรฐานเพิ่นสูงอยู่แล้วนักร้องเรื่องร้องเรื่องล่ำ บ่ต้องห่วง เพิ่นเป๊ะ พี่น้องคะอยากกินตำปลาซอยแต่ว่าส่วนใหญ่เฮาอยู่หลังเฮาใส่กุ้งสดกับหอยแครงเด้อ ใครอยากสั่งใส่แซลมอนก็ได้ราคาสองร้อยเอง แซ่บ เครื่องจับบ่ได้คิดเลย แซ่บ แล้วก็ อัน ช่วงนี้ก็หน้าฝนพี่น้องค่ะ ดูแลสุขภาพนำ ร้านเฮาก็อยู่เส้นตลิ่งชันเด้อพี่น้องเด้อไผไกลไปไกลมากะ ออกมากินตำบักหุ่ง น้ำตอกแตก อยากบอกว่าแซ่บ ตำปลานี่เนี่ย กินได้หลายบ่ กัดกินได้หลายอยู่ กินไปกินมากับเสียหาแต่แซลมอน เพราะว่า แซ่บ น้อยเทื่อจะเห็นต่อต่อกินเด้อพี่น้องพวกเนี่ย ที่กินได้หลายแบบนี้นะเพราะว่ามากอยาก หืมขนมาก พี่น้องขา ถ้าเขามาเบิ่งแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องค่ะแล้วก็คอมเมนต์มาในเด้อว่าอยากให้เฮ็ดกินคลิปอย่างแน่นะคะพี่น้องค่ะ ขั้นกินได้ก็สิกินให้เบิ่งพี่น้องค่ะนะคะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะก็นะคะร้านของเรานะคะเปิดทุกวันนะคะยกเว้นวันพุธนะคะวันธรรมดาเปิดประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะถึงประมาณหนึ่งทุ่มตรงร้านหยุดทุกวันพุธนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เราจะเปิดทำการก็คือเก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มตรงค่ะร้านของเรานะคะ search ในใน จี พี เอส มาเลยค่ะว่าแรดแซบนัวบันเทิงศิลป์แรดแซบนัวบันเทิงศิลป์ค่ะแล้วก็จะมาถึงหน้าร้านได้เลยรถสามารถจอดได้ถึงได้เลยค่ะจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์รถจะเยอะมากนะคะแนะนำถ้าเกิดขี่มาแล้วแบบเออมันพอมีจอดได้ก็จอดแล้วก็เดินเอาค่ะ <laughs> จอดเหมือนไปดูหมอลำนะคะพี่น้องค่ะหมอลำเสียงอีสานอะไรแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะนะคะจะได้เลยกับฝากร้านเจ๊ต๊อกแต๊กนะคะและสำนักบันเทิงศิลป์นะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องในเด้อค่ะอยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆก็ออกมาอยากห่อแม่ค่ะออกมาเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ไปแล้วค่ะและแลค่ะและแลค่ะ